เป็นไวรัลชวนขนลุกไม่น้อยเลยค่ะ เมื่อชาวเน็ตคนหนึ่งได้นั่งเครื่องบินตรงที่นั่งริมหน้าต่าง แต่แทนที่จะเจอวิวท้องฟ้าสวยๆ กลับเจอไข่ประหลาดวางเรียงเต็มช่องกระจกแทน ดูขนลุกขนพองขนาดนี้ เธอเลยโพสต์ถามในกลุ่ม Facebook ว่านี่คือตัวอะไร ซึ่งมีคนมาให้ความรู้ว่านี่คือไข่ของตัวเลือด หรือปรสิตสีน้ำตาล โดยตัวเลือดจะมีขนาดราว 5-6 มิลลิเมตร ลำตัวแบนรี มีขาแต่ไม่มีปีก และมีปากแหลมไว้สำหรับดูดเลือด เพราะตัวเลือดชอบกินเลือดคนเป็นอาหาร เวลาโดนกัดจะคันมากๆ และเป็นแผล ซึ่งตัวเลือดแพร่พันธุ์ได้เร็วมากเลยค่ะ ถ้าอ้างอิงจากภาพ คาดว่าแม่ของตัวเลือดน่าจะคลานเข้ารูเล็กๆ ที่เป็นรูระบายอากาศระหว่างชั้นกระจก จากนั้นก็เข้าไปวางไข่ตรงจุดระหว่างกระจกด้านในกับด้านนอก ซึ่งตัวเลือดพวกนี้น่าจะตายหมดแล้ว เพราะตัวเลือดจะตายในที่ที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 120 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ซึ่งจุดที่ตัวเลือดไปไข่ไว้นั้น เป็นจุดที่อยู่ระหว่างกระจก2ชั้น ไม่สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ จึงต้องปล่อยไว้แบบนั้น ถือเป็นความโชคดีค่ะ ที่ตัวเลือดตายหมดแล้ว ไม่งั้นตัวเลือดจะเกาะติดผู้โดยสาร และกระจายสร้างความสยองไปรอบโลกแน่นอน